เดินขึ้นบันไดทีเนี้ยมันยิงโดน
ถ้าไม่แปลกไม่ใช่ควยตะมู
เหลือหนึ่ง
เราต้องบอกว่าอย่างนี้ ถ้าไม่แปลกแล้วไม่ใช่เขาเขาคือเอาควยตะมูยังไงล่ะ
ใจเย็นดิ ได้ของ เดี๋ยว ขอหาปืนหน่อยดิ
ควยตะมูแม่งเถื่อนนะเดี๋ยวนี้ เฮียอะไรวะเพื่อน
เอาว่าแบ็คพิงว่ะ
เดี๋ยวมันล่วงน้ำมันล่วงน้ำ support ก่อนมา support หน่อย ยิงยิงยิง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ไอ้เหี้ยเลือด มีเหี้ยอยู่เกียร์เก้า ไอ้ควายเก่งจังเลยมึงปากดีตลอดเลย โอ้ยมึงมันชั้นนรกไอ้สัตว์หมา
เออ
หน้าหมา โอ้ยปากดีไอ้สัตว์ ไอ้ควาย มึงเนี่ยมันชั้นนรกไอ้
หมดไอ้กูหมดได้พูดผมเก็บของหมด
อยู่กับมันอะ ฉลามบก ปิงผมสองร้อยอะ แต่ผมปิงสองร้อยแต่ไม่กระตุกอะมันหมายความว่าไงอะ
ลงลง ดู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 ไว้ดูไว้ ป๊อป ป๊อปตัวยิงหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนอยู่
ว่า บอกแจ้งแล้วว่าพยายามอย่าเมินเพราะว่ามัน
เอ้ยทำไมพี่คุณเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ
ไอ้เหี้ยมัน
โอ แอล
ขี่เรือ
ไม่เป็นไรปล่อยมัน
ขี่เรือล้มว่ะ
มันลงไม่ลง
มาแล้วยิงมาซ้ำแล้วยิงมาซ้ำแล้ว
ไม่
บนนี้พี่สามสามตัวมั้ง เฮ้ยไอตีนี้นี่เด็กเกี้ยเนี่ย
โอ้ย ตัวเลย
โคตรเยอะ
โคตรเยอะ
หอหอหอ
โอ้มันแต่งรถทั้งเมืองเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย ตี แต่งรถทั้งเมืองเลย
ที่ไหนพี่ลงเอ้ยลงหนังเหรอ
แล้ว
จับจับให้ลมบอลเนี่ย เฮ้ยเยเท่
ยิงไหนเอ๊ะยิงอะไร
สองสามแตก แตกแล้ว เอาโดนเฉย โดนเฉย
<laughs> ลงไฮลงไฮไลท์ก็มาวะ
จังหวะบินเนี่ย